สวัสดีครับ วันนี้จะให้ชมพระสมเด็จวัดระฆัง องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมครับเนี่ยฮะฐานแซมท่านชมฮะองค์นี้นานเก่าเป็นพระที่เขาลงรักไว้เดิม แล้วก็เจ้าของเดิมเขาล้างรักออกครับเนี่ยท่านดูเส้นซุ้มก็โอเคนะฮะลักษณะวัดระฆังพิมพ์ลักษณะของพิมพ์ฐานแซมก็คือตรงนี้เนี่ยจะมีเส้นแซมตรงนี้ฮะระหว่างหน้าตักกับฐานชั้นบนนี่หนึ่งเส้น และระหว่างฐานสิงห์กับฐานชั้นบนอีกหนึ่งเส้นตรงนี้ฮะฐานแซมแซมเส้นซุ้มก็โอเคนะฮะนี่พระที่เขาลงรักไว้เดิมฮะแล้วเขาล้างรักออกฮะบริเวณเส้นซุ้มเนี่ยฮะจะใหญ่และค่อนข้างหนาตรงนี้จะแป้วนิดหน่อยนะฮะจะมีพระกันหรือมีหูสองข้างเนี่ยฮะเกศชนซุ้มครับเนี่ยพระองค์นี้แห้งจัดฮะแห้งจัด แล้วก็จะมีเนื้อหามวลสารก็โอเคนะฮะอันนี้ดูด้านหลังบ้างเนี่ยฮะนี่ฮะด้านหลังก็จะมีรอยนี่เนี่ยลักษณะรอยหนอนด้นรอยเนี่ยฮะขอบจะมีรอยปรินี่ฮะชัดเจนเนี่ยขอบนี่ก็มีรอยปริเหมือนกันเนี่ยฮะรอยปริขอบรอยหนอนด้นเนี่ยรอยปูไตอันนี้รอยเนี่ยฮะรอยเหนอะรอยจ้ำอะไรต่างๆเนี่ยฮะก็จะมีมวลสารเนี่ยเนี่ยฮะรอยปริข้างบนเนี่ยครับองค์นี้โอเคนะผมว่าเป็นพระที่สวย นี่ดูด้านข้างครับ ด้านข้างบ้างอะเนี่ยด้านข้างเนี่ยเป็นพระที่ลงรักแล้วก็รักนั่นลงก็ไปในเนื้อพระเลยครับ จะเห็นพระรักเนี่ยฮะลงเข้าไปอยู่ในเนื้อพระครับทีนี้เรามาดูขยายนิดหน่อยนี่ฮะลองดูภาพขยายกันครับนี่ฮะเนื้อเหี่ยวย่นเลยครับเนี่ยฮะเนื้อจะเหี่ยวย่นหมดเนี่ยฮะเนี่ยฮะมวลสารชัดเจนครับเนี่ยฮะเนื้อจะเหี่ยวจะย่นครับเนี่ยฮะครับครับนี่ฮะดูครับดูเยอะไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยฮะจะเห็นมวลสารชัดเจนเนื้อเหี่ยวย่นนะฮะเนี่ยรอยลักเนี่ยฮะลักที่เขาออกเนี่ยฮะยังแห้งแกร่งเลยครับเนี่ยฮะดูด้านหลังด้านข้างนี่ฮะนี่มีเม็ดแดงตรงนี้นะฮะเม็ดแดงเห็นชัดเจนครับเอาดูด้านหลังนิดหนึ่งเนี่ยด้านหลังจะดูชัดง่ายฮะเนี่ยมีรอยปริรอยต่างๆชัดครับ นะฮะ เนี่ยมีรอยเนื้อเน่าเนี่ยฮะนี่เนี่ย รอยเนื้อเน่ารอยจ้ำนะ เนี่ยครับ อันนี้ดูขยายชัดๆอีกทีลงกล้องให้ชมนิดหนึ่ง เนี่ยฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าครับ นี่ดูพระพักตร์ท่านฮะดูหน้า ใบหน้าท่านหรือพระพักตร์ท่านนะ กล้องที่มันก็ไม่เคยซูมจ้ะ นี่ฮะดูครับ เนี่ยเกศชนซุ้มครับ เนี่ยพระพักตร์ท่านดูฮะมวลสารเต็มครับพระองค์นี้มวลสารมากครับ เนี่ย นี่รอยเหี่ยวรอยย่นนะฮะ รอยยุบ นี่เห็นมวลสารต่างๆเต็มองค์ครับเนี่ยฮะ ที่มีเม็ดแดงครับ ผงพุทธคุณครับนะฮะ นี่หินสีเทาฮะนี่นี่นี่ฮะ ท่านดูฮะ รักเก่ามากครับเป็นรักที่เก่า เนี่ยอกท่านน่ะ รักที่แกะออกนี่ฮะดูรักยังเก่าแห้งนะฮะ เนี่ยดูครับรักแห้งเก่า เนี่ยฮะรักเก่าที่มันเกิดเชียวละ ดูครับ อืม ครับดูฮะนี่ฮะ ความแห้งความแก่งความเก่า และมวลสารต่างๆความเหี่ยวความย่นของเนื้อพระครับนี่ดูชั้นล่างครับ นี่มีรอยม้วนตัวของชั้นล่างนะฮะ เนี่ยมีรอยจ้ำฮะเนี่ย เนื้อก็จะเป็นไตๆเลยครับเนี่ย นี่ครับ นี่ฮะเป็นพระที่ดูง่ายครับนี่แห้งแกร่งครับเอาดูด้านหลังบ้างครับ เนี่ยด้านหลังท่านฮะ เนี่ย เนื้อหามวลสารครับท่านครบ เนี่ย พระองค์นี้มวลสารมากครับ เป็นไปตามสูตรหลวงปู่ฮะ เดี๋ยวเขาโอ้โหนี่มันไม่ค่อยชัดเท่าที่ควร เนี่ยนี่นี่ นี่ครับ กล้องไม่ค่อยซูมเท่าไหร่นี่ครับนี่ครับ บางทีดูแล้วปวดตามกัน นี่ครับ อือหือ เนี่ยฮะ อ้าวดูด้านหน้าอีกรอบครับผม เนี่ยด้านหน้าครับ ดูลักที่ฮะแห้งแก๊กเลยนะฮะโอเคครับ ครับ โอเคครับสวัสดีครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ